เปิดเกมเวลาเว้ย
สวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ทีมงานคนพันเลาะสิเก็บหน่อไม้คือก็ล่ะ
มันยังแบบ
หาสับหน่อไม้ปูน ต่อตีนเขาพี่น้อง ก็มาครบทีมคือก็ล่ะ
ครับ ลุงบีเข้าคอก นี่ผ้าหาหน่อใหม่ทีมงานคนพันรอครับ
ดีครับมาก่อนกาฬสินธุ์ครับทีมงานคนพันเลาะ มาหาน้องใหม่ครับบ้าบีครับมื้อนี้ทีมงานคือเก่าละครับ
สวัสดีครับบาเลตสาขามครับ มาหน่อใหม่คือกันนะครับ เขาขวามาหา เปาบีคือกันครับ
ทีมงานเดียวกัน
ทีมงานเดียวกันทีมงานคนพันเลาะ
ทีมงานเดียวกัน
มาหาอ้ายครับวันนี้ว่าที่พากันเขาป่าปูน
เอา
เป็นหูหลุดลงไปหมด
กับป้าคือเก่านะครับมื้อนี้
ตามมาแล้วครับถ้าไปเบิ้งครับพี่น้องมันสิได้ไล่ได้หน่อย
ทีมงานเก่า
ไปครับ
พี่น้องมันตามไป วันนี้พาไปใส่ก็ตามเพิ่นไปเบิ้ง
ไม่เป็นนั่งโซฟาอันสอง
เจ้
นี่มิ่น
โอ้นั่นเด้นั่นเด้นั่น
ฮะ
นั่น เอาทำไมนั่น ครับออก
นั่น
ทำไมสม
อันเขาเอาใส่น้ำไม่มือนั่นไหมไม่ไฟไหมนั่นเดี๋ยวนั่น
พ่อเราได้พี่น้องมาหอดกับพ่อเราได้นี่ เราเรียนเป็นกำลังจัดการอยู่เพิ่น
โอ้ไปเรื่องบ่ได้เอาเกลือมาเก็บมาเขานอ
อืม เอาก่อนเพิ่นกำลังถางก่อไผ่พี่น้อง
ที่หาน้องใหม่
บ่แม่นถางเอามิมเด้นี่ ถางเอาหน่อไม้พุ่นหน่อไม้ตั้งอยู่พุ่น
แค่อย่างเดียวที่เสียมดวงเดียววะไปหาเสียมอีกนิดนึง เสียมดวงเขาใช้น้ำไม่ไผ่มือนั่นไหม ใช่ไหม
นี่นะมีดวงนั่นนะซับน่ะ มีดวงนั่นนะซับมันเป็นมีดซับหน่อไม้เด้น่ะ
บ่ งานไหนครับวะ นอสูงสีได้บ่
ตำๆเด้อตำๆเออ เพื่อมันเน่า เพื่อได้ตัดออกนะ
โอ้ยโอ้ย
ผมเมียนแล้ววะเส้นบ่ได้เอาผ้ามัดหัวมัน หนึ่งเขายับ
นี่ก็ลืม ลืมหามันหัวเขายังไม่โต
ซุกซุกซุกก่อนซุกปลายมันมาเนี่ย
เว้ย
ฮะ
เอาไปไป
ว่าเอามีดซุกปลายมันหักไหม เออซุกสูง
ทุกไปว่ามันคาดไม่ไฟทำนั่น
นั่นละ
กันเลย
แก้ว
โอ้ย ตั้นนาเมื่อล่ะ ลืมเอายามา
อะไรก็เป็นห้องบูดเลย เมาทหาร โอ้ เดี๋ยวเข้า
<laughs> ตามเพิ่นไปพี่น้องเบิ่งเนี่ย เพิ่นป้าไปความไหนตอนนี้ เป็นไง
ผ้าบูไปเลยแต่เด็กมันไม่มีทาง
เดี๋ยวเมาไป
ผมเบ็ดเพิ่นมาย่านเนี่ยผมเบ็ด <laughs> หมานบ่ น้ำไหลได้พี่น้องในทางเลย
ปีไงคุณแล้วเขามาเอานี่สุปีเด้
อ๋อ
มา มานำกันนี่แหละมาหา
ฝืนน้องใหม่พี่น้องแต่ว่ามันน้ำไหล น้องใหม่ปลาเนาะ น้องใหม่ไผ่ปลา เกิดอยู่หัวให้ป่านาเขาเจ้านี่แหละ แต่ว่ามันน้ำไหล
แต่เฮ็ดหน่อไม้ดองแซ่บ
เห็ดน้องไม้สมพี่น้องเห็ดน้องไม้ดอง แต่น้อยยังไง ปุ่นมันอยู่ในในปุ่น อืมยากจังน้อยเนาะ เคียงน้ำ น้ำไหลครับ ถึงน้ำถึงยุงยุงก็ไหล ยากอยู่เด้นี่ <laughs> มีแต่น้ำ เกี่ยวทั้งคนเดียว
วาย
มันเข้าไปลึกไหมเนี่ย อืม
อืมนอกกัน
เข้าไปไหนก็เข้าอีกดิ โอ้ย นี่ของน้ำ โอ้ยเอาอย่างนอนนี่ ครับ ยุงขึ้นหลายแต่ว่า ยุงหลายพร้อม อืม มันเข้าไปไหนวะเนี่ย
มองนี่ห้องออกมันบ่
มันเข้านะเม็ด นี่เลย
ไม่ได้แกงครับพี่น้อง ผู้ใดอยากกินแกงบ่ว่าสิกินแกงใส่ผักหวานก็ได้ แกงใส่ไข่มดแดงก็ได้คือกัน
ก่อนผมด้วยบัด
ฮะ เนาะ
ปลานี่ไหม คือคือปลาพุ่นปะ
ยุงลายเท่าไหม เบิ่งในพี่น้องนี่ ตาเต้าเนี่ยคนอื่น
ขอหันหมอกกัน
ตาเต้า อืม อืมแล้วนี่เอาเนี่ย ขวาเออ แข็งพดเอาขึ้นมาอีกเอ๊ะ ตาเต้ามันแข็ง โอ้มาบอกนี่โอ้หนักตัวนี้ ว่านั่นยังไงอยู่เลยฮะ ยังบ่งมันคนเลยพัน
ไม่
เออเออ โอ้เกิดนี่ไม่แม่นแล้วน้ำปักสอดบด ฝนอยู่ในอัน ดื่มมัน ไม่ได้เอาเสียมาพี่น้อง
อยู่ มือวะ
<laughs> สาบถนัดปานใด
นอนน้อยๆมันพอดีขึ้นตาสั่ง
อืม สับสับหันหันมีทั้งไหม
หันลงหัน
ไม่ได้วะ
มันซับมาถูกมีช่วง อือ อือ
อ่ะเอาแต่นี่ยังแข็ง
เออมันบ่เข้า
สูงหัวต้นนะ
สูงพุ่นบ่
อืม
สุกตัดรถวะ
เนี่ยก็ดี พอดีพอดี แล้วใส่ถุงไว้เนาะเนาะไม่เนาะใส่ถุงไว้บ่ได้วะ เน่าหมด เน่าไว้ดีวะ
อืมอืม วาย นี่บอกมาน้ำพี่น้อง
<laughs> น้ำมันเฮ็ดใส่มือนั่นตัวน่ะ น้ำยาวๆอยู่หันพอดีเนาะ
อืม
อืม อ้ายกัดแก้มกัดหน้าเบิด
มีอีกไหม
แล้วก่อนเพิ่นกำลังถางปลาพุ่นเอานอสองนอพุ่นเนาะ ตั้งอยู่พุ่น ตั้งอยู่นำกันเนี่ยสองนอ
ทางโมสนัด เฮ้ย เอามันอ่อนหน่อยยังบ่อ่อนอยู่ เดี๋ยวน้ำอยู่มือ นี่ไง
คือบ่มีมิมหัวเนาะ
มันยังย้ำ
บ่แม่นยำมันบ่
คือกันครับ ว้าวว่าออกเย็น
เออ
ว้าว
ไว้นะไว้นะ เสียจิได้แต่ละเนาะ เสียบ่ขาดแล้วบ่
สร้างเพียพี่น้องเด้อ
เสียพี่น้องได้ไหนดิ ใช้จะไปเอาตั้งแต่มีอีกบ่
ครับ
โยนขึ้นมาเลยโยนมัน ใช่ละผู้ใดอยู่ใต้ผู้น่ะ
ใส่โคตรมันนอนน้อย เอาบ่
หึ
มันหลด
มาทำไหน
นี่ดิ พวกพี่กี้ ยังอิ่มสุดละ
อืม
ที่ดับ
ขุดลงไปจักน้อยให้มันเกิดให้มันอยู่ในดินมันอ่อน บ่เห็นพี่น้องมันอยู่ไหนบ่ถ้าบ่เห็นน้องใหม่
น้องใหม่กว่านี่งาม
ฝนตกใส่มันมั้งน้ำไหลหามันมั้ง บ่ ไป
ไป
เขาขึ้นไปหาเพิ่นพุ่นบ่
มาพอแล้ว
เจ๊ตุ้มมาให้เรา น้ำมันจัดนี่แย่อย่าง เป็นค่าไทยห้ามเสีย ธรรมดาครับ ก็หนีแมว
แขกเราไปทั้งใดน่ะ เขากลับถือทางไว้อยู่น่ะ อันนี้สอบปอกออกได้สอบหนึ่งก็พอแล้วได้หลายแล้ว น้องสม
นี่ก็งาม
เออ พูนเบื้องรวดพี่น้องน้องใหม่
สุดยอดเลยครับ แซ่บ เอาไป
ต้นนี้ยังบอกคนนี่
อันนี้ต้น
อีอีลอกบ่หรืออีปุก
อีหลอกครับ
ตัวตัวใหญ่อีลอกบ่
ต้นนี้อีหลอก มันบ่คือทางบ้านเฮาเลยครับ
ตัวใหญ่บ่
ต้นนี้ได้จนได้ซับบ่พุ่น ที่เกือบซ้ำดามเสียม สองต้น
พอแล้วเห็นบ่
อันนี้ข้ามมาเบิ่ง
สองต้นเก็บแกงอิ่มเด้
เนี่ย
ทวน
ต้นนี้ครับ นี่แม่น
โอ้ ต้นไม้มันบ่นี่น้ำนี่
แม่น ไว้เขา นี่ก็แม่นนี่ครับพี่น้อง ที่ผมอยู่ใต้นี่ <laughs> ยังนี่
<laughs> ต้นบักใหญ่ดิ
เป็นหลอก แล้วเลี้ยงมัน
อืม ได้ได้แนวกินแล้วดิ
แล้วกินแล้ว แกงเส้นน้องใหม่มาเลี้ยง
โอ้อ๋อ แม่นบ่ล่ะเล็ด <laughs> ว่าตัวนี้อย่างเนาะพี่น้องบัดนี้ต้นบางใหญ่ได้บัดนี้ พูด แกงบ่เบิดดิ
อยู่เบิดทำนี่
เบิ่งอย่างมันที่ถือเสีย อย่างมันก็หลายแต่ คือว่าทำไมเนาะ ทำไมเนาะเนาะ
เอาทีเลยเนาะ สุดยอด
ต้นยังนี่ต้นยัง
อีหลอกครับอีหลอก
ไงแม่นบ่
หลอกงี้ ถ้าบ้านเฮางี้สุดทำนี่ครับ
อืม
ฮะ
อีลอกอีลอกอีลอก
นี่ก็ดามเสียมอีก มา
ตอนคืนนี้ว่าแม่นธรรมดาพี่น้อง เออ ตอนขึ้นบ่ธรรมดา อึบ
แม่สาวน้อย เราอยู่เขานี้ มีหลายอย่างหลายสิ่ง ที่เราต้องการ ได้พบได้พ่อ ได้ได้เจอ
อึดอึดอึดน้ำ
โอ้แม่เจ้า สิ่งเหล่านี้คือหน่อไม้
นี่สอบอยู่แน่น่ะสอบเดียวป่ะ
เอาเลยมันจัดการเองให้น้ำมีดมาน้ำอยู่
พ่อหน่อไม้จังสีซ้ำพ่อผู้สาวซ้ำหน่อยที่กลางป่าด้วย
บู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 
เห็นแล้วมีแห้งรถ มันได้หลายสะอ่อน
อยู่คุณคักน้อยจี ปลา คำ หลายกว่าบานนี้เอามือเวิดว่ากันอยู่ปลาคำมัน เรียกว่าได้ หนัก
อืม อันนี้เอาใกล้ก่อนมาเนี่ย
ไปได้บ่เนี่ย
เนี่ย
โอ้
หนักอยู่เด้
นี่นะสอบ
หาหมอเนาะ
แดงใส่สอบอยู่หั่นเนาะ
ตัดออกอีกเลยเด้อตัดออก
ก้อนนี่น่ะ
นั่นน่ะเขียวๆตัดออกเลย
ตัดกระป๋องนั้น เดี๋ยวกับสองมัน
บ่แม่นธรรมดาเลยพี่น้อง เพื่อจะได้ น้องบัดนี้บ่เมียได้เอาแต่นอเมียได้บัดนี้เปียกบ่เอาได้บัดนี้
โอ้ยผู้ใดกระซับญาติบ่ได้นอนไงเลย
<laughs> ยามบ่ได้หลายติ
น้องปานนั่นล่ะ อ่าเป็นพวกเขาเนี่ย
เด้มีดแม่ก่อน กำลังขัดขัดสรร
สดสด
คัดสรรเฮ็ด
แจกก็ได้
วัตถุดิบ
มันไม่เกี่ยว
ว่าบีเพิ่นอยู่พุ่น ยุงก็กัด ยุงหลาย
แล้วพี่น้องเอ้ยยุ่งหลาย แต่บอกว่ายุ่งไล่ไล่ก็เสือว่าซั่น
อยู่ใน <laughs> เพิ่นนอบอกไง ที่ว่าเลขมันจัดการนี่
อืม
อืม ผล ผลงั้นมือนี้พี่น้อง
พวกพวก
ปอกเปียกเรียบร้อย
มากันยังไง
โอ้โอ้ ปอกเปียกเรียบร้อย นี่ในสอบนี่
ไม่ครับ ไปเติบนึง ก็ไปเฮ็ดหน่อไม้สมแจกพี่น้อง
<laughs>
คลิปหน้าอีพีหน้าจะพอกันไหมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ